วิ ผมดีใจนะ ที่ได้คุณเป็นแม่ของลูก ผมจะรักคุณคนเดียว
ตลอดไปไหมคะรุธ
ผู้หญิงคนนี้ ระดับตัวแม่ ได้กลิ่นเหมือน ชะนีสาวอยากมีผัวแรงมากเลย
ขอยืมสามีของคุณพี่ไปเล่นน้ำกับออนนะคะ
เดี๋ยวนี้ตกต่ำถึงขนาดต้องแย่งสามีชาวบ้านแล้วเหรอ
มั่วไม่เลือก เมียหลวงเหรอคะ ไม่มีผู้หญิงคนไหน เขาอยากได้ตำแหน่งนี้หรอกค่ะ
เมียหลวง เร็วๆนี้
คุณพี่ต่างหากล่ะคะที่จะต้องไปทำบุญในช่วงนี้มีแววโดนแย่งของรัก